ไหนเล่นยังไงบ้างอะ
อ่ะปีนพิมพ์ปีนอย่างนี้เหรอสไลเดอร์วันนี้ที่ไปเล่นน่ะ
ใช่เหรอ
อ่ะแล้วไง อ่ะลงมาลงมา ลงมาสไลเดอร์สไลเดอร์มันเป็นยังไง นั่นไงนั่นไง
เห็นไหม
นั่นไงเห็นไหม
อันนี้มันไม่ใช่สไลเดอ
ไหนไหนไหนปีนไหนไหนไหนพิมพ์เล่าเฉยๆก็ได้
ร์ อันนี้ไม่ใช่สไลเดอร์ครับ
เล่าเฉยๆ เล่าเฉยๆสไลเดอร์ทำไง เดี๋ยวไม่ต้องปีนแล้วไม่ต้องปีนมาเล่าให้แม่ฟัง
ไม่ต้องปีนละ
เล่าเฉยๆไหนเล่าสไลเดอร์เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ไลเดอร์ปืดวิ่ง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 
อ่ะ ปืด โอ้วิ่งวิ่งไปขึ้นใหม่เหรอแล้วพิมพ์เจอพี่ไหมพี่พาขึ้นไหม
พี
พี่พาขึ้นไหม แล้วพิมพ์ทำไงกับพี่นะทำไงนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อย่างนี้ทำอย่างนี้อ๋อทำนี้กับพี่ใช่ป่ะแล้วลงมาแล้วไงลงคนเดียวด้วยป่ะ
ล่มหมู
ลอดอุโมงค์ด้วยแล้วพิมพ์ลงสไลเดอร์คนเดียวป่ะ
เยี่ยม
อ่ะแล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ข้างล่างสาย
อ่ะแม่อยู่ข้างล่างเหรอแล้วแม่รอพิมพ์พิมพ์ทำไง ลงมาแล้วพิมพ์ทำไง โอ้โอ้วิ่ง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 แล้วลอดอุโมงค์ทำท่าไงลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์ปื๊ดปื๊ดอะลอดอุโมงค์หมุนหมุนด้วยใช่ไหม ลอดอุโมงค์ทำท่าไง ไหนไหนทำมือดิลอดอุโมงค์มันเป็นท่าไง ไหนทำมือก่อน โอ้ลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์ไหนทำมือหมุนหมุนทำไง เอาหมุนหมุนอย่างนี้เหรอแล้วพิมพ์ลื่นปื๊ดออกมาเลยไหม
หล่น
เอาหล่นเหรอพิมพ์หล่นลงมาเหรอแล้วพิมพ์เล่นสไลเดอร์สนุกไหมครับ
อันนี้
สนุกไหม
อันนี้ว่า
สนุกมากพิมพ์เล่นคนเดียวด้วยใช่ปะ แล้วพิมพ์ไปขึ้นข้างหน้าข้างหลัง
ใหญ่
เอาใหญ่ๆเอาพิมพ์จะไปขึ้นอันใหญ่ๆแล้วพิมพ์ขึ้นสไลเดอร์
แดงแดง
เอาแรงๆด้วย เอาพิมพ์ไปขึ้นสไลเดอร์ข้างหน้าข้างหลัง ตอนขึ้นน่ะ ขึ้นข้างไหน
ทางวิ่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 ง
เอา
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 ไปนู่น
เอาวิ่งไปนู่นเลยสนุกไหมวันนี้สนุกไหม
นั่นน่ะ
สนุกมากไหม
หนุกมากเลย
สนุกมากอ่ะวันนี้เจอใครมั่ง
จะว่าไปด้วย
วัน อาจจะว่าไปด้วยแล้วมีใครอีก
นาปูไปด้วย
น้าปุ๊กแล้วมีใครอีก
ปาโต้ไปด้วย
น้ำ ปะโตไม่ได้ไปวันนี้ มีใครเตอร์พัตเตอร์
ปาโต้ไปด้วย
แล้วมีใครอีก
จะว่าไปด้วย
จะว่าแล้วแม่นับแล้วแล้วมีลุนต้าไหม
มีลูต้าไปด้วย
แล้วมีใครอีก
น้องแผลไปด้วย
น้องแพรไม่ได้ไปวันนี้
เรียน พิมพ์เรียนเดียวครับแม่
ครับเดี๋ยวพิมพ์ไปเรียน วันนี้มีใบชาด้วย
ใบชาไปด้วย
มีวันนี้มีแอนฟิลไปด้วย แอนฟิล วันนี้มีแอนฟิลด้วยนะ
มีแอนคิวด้วยครับ
เออ มีอัดด้วย
อาไปด้วย
มีเกรซไปด้วย เกรซไปด้วย
แค่ไปด้วย
เออ แล้วมีใครอีกนะ แม่ลืมไหม ไม่ลืมแล้วนะ ครบไหม แล้วมีพีมด้วยใช่ไหม
มีพิมพ์เดียว
เออ แล้วพีมบอกดิ เดี๋ยววันหลังไปเที่ยวกันอีกนะ โอ้ มีโซล่าด้วย มีโซล่าด้วย โซล่า
เชื้อราด้วย
เออ แล้วพิมพ์บอกนะวันหลังไปเที่ยวกันใหม่นะ
เอาหลังไปเที่ยวเลยนะ
ครับ บ๊ายบายเลย บอกด้วยท้องฟ้าจำลอง พูดดิท้องฟ้า
ช่องฟ้าดอก
จำ เออ ท้องฟ้าจำลองนะ บ๊ายบาย จุ๊บเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ I love you I love you อันแน่ บาย Good night good night good night พูดด้วย good night
คุณไหน
ครับ
นั่น
อ่ะนอน